สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เนาะบอกเลยนะคะ 6 ตอนของปิศาจราตรีก็มีฉากกอดฉากจูบก็เยอะอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปที่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูทั้งความคิดเห็นของทางฝั่งจีนแล้วก็มาพูดถึงความคิดเห็นของทางฝั่งไทยพวกเรากันบ้างนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าดูแล้วได้คิดอะไรกันหรือเปล่าหรือว่าก็ดูไปเผินๆเนาะแต่ที่จีนเขาดูกันอย่างจริงจังนะเพื่อนๆสำหรับในเรื่องนี้นะคะปิศาจราตรีก็มีคนรอชมอยู่เยอะเพราะว่าฐานแฟนคลับของคุณซ่งอี้เองนะคะก็มีเป็นจำนวนมากอยู่เช่นเดียวกันแล้วก็คุณเฉิงเล่ยเองตอนนี้ก็เป็นพระเอกที่ฮอตฮิตนะคะแล้วก็ได้รับคำชมว่าแหมรูปร่างหน้าตากล้ามสวยนะคะสำหรับคุณเฉิงเล่ยนั่นเองค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ก็ประเด็นที่เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดบนโลกออนไลน์นะคะนั่นก็คือฉากที่มีการแบบเข้าพระเข้านางนะคะใกล้ชิดกันเยอะอะไรเงี้ยค่ะความกระตือรือร้นของชาวเน็ตนะคะก็เปรียบเสมือนอุณหภูมินะคะในฤดูร้อนของจีนที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะสำหรับปิศาจราตรีนะคะเขาก็บอกเล่าเรื่องราวความรักแล้วก็ความเกลียดชังระหว่างหลี่ซวงนะคะบุตรสาวบุญธรรมของท่านแม่ทัพแห่งตาจินค่ะแล้วก็จินอันหรือว่าท่านอ๋องแห่งราชวงศ์จริงๆแล้วต้องเป็นซ่งตะวันตกแต่ไม่เป็นไรในเรื่องเขาสมมุติให้เป็นทางด้านของต้าเหยานะคะในละครเนี่ยหลี่ซวงเป็นแม่ทัพหญิงที่สวยมีเสน่ห์แล้วก็ขี้อายค่ะขณะที่จินอันนั้นพระเอกนะคะเป็นองค์ชายเป็นท่านอ๋องที่สูญเสียความทรงจำซึ่งฉากนี้ก็ทำให้ผู้คนนึกถึงแบบเรื่องราวคลาสสิกในนิยายอื่นๆนิยายอื่นๆอีกหลายเรื่องนะคะขึ้นมาทันทีเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามไม่เป็นไรค่ะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็ใช้พล็อตเรื่องซึ่งทุกคนก็จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ก็คือฉากจูบนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นการจูบแบบนองเลือดละกันเพราะว่าพระเอกนั้นต้องการเลือดจากนางเอกนะคะ มีจูบกัดคอด้วยมีจูบตรงคอด้วยนะคะก็ตอนที่5เพื่อนๆเนอะแต่ละนี้ในตอนที่2ก่อนนะคะนางเอกหลี่ซวงของพวกเราเนี่ยได้ช่วยเหลือพระเอกที่บาดเจ็บเอาไว้นะคะจินอันเพื่อแสดงความขอบคุณที่จินอันออกมาบึ้มตุ้งนะคะคือบึ้มบึ้มพลังเสร็จเนี่ยไอ้พวกตัวที่เป็นทหารที่กำลังสู้กับนางเอกของเราอยู่นะคะก็สามารถที่จะแบบ ทำให้นางเอกปลอดภัยได้นั่นเองค่ะทีนี้จินอันนั้นนะคะก็เห็นเลือดที่มุมปากของนางเอกเพราะว่านางเอกของพวกเราถึงแม้ว่าจะดูว่าเก่งโน่นนี่ก็จริงแต่ว่าก็โดนซ้อมสุดๆเช่นเหมือนกันโดน <laughs> มีเลือดออกนะคะทำให้พระเอกก็เห็นเลือดเนาะที่บริเวณมุมปากมันไหลลงมานะคะนี้ท่าทางที่ใกล้ชิดฉับพลันนั้นกลิ่นเลือดมันไปเข้าจมูกมันก็จะมีแสงแบบแดงๆเนาะลอยๆๆไปเข้าจมูกพระเอกอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนนะคะคือพระเอกของพวกเราก็ดึงนางเอกเข้ามาจะใช้คำว่าจูบเหรอใช้คำว่ามาดูดเลือดดีไหมดูดเลือดที่มันจริงๆตอนแรกแอดหวานคิดว่าต้องการจะไปดูดเลือดที่มันไหล ลงมาทางมุมปากของนางเอกนะคะนี่กล้องแพนเข้าไปโอเคพระเอกก็จูบที่มุมปากจริงๆแต่ว่าพอพวกเขาอ่ะผละออกมาจากกันแล้วอ่ะเพื่อนๆอีเลือดที่มุมปากของนางเอกมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพื่อนๆก็คงสงสัยเหมือนแอดหวานว่าตกลงจินอันอยู่เข้าไปทำอะไรอ่ะ <laughs> อยู่ไม่ได้เลือดเลยใช่ไหมอยู่เข้าไปทำอะไรอยู่จะเอาเลือดนางเอกไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเลือดตรงมุมปากนางเอกมันจะต้องแบบสะอาดปะคือมันจะต้องไม่มีเลือดหยดลงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามดนตรีมีความเล้าใจมากเลยนะคะเรื่องนี้ดนตรีเพราะแล้วก็เพลงก็เพราะหลายเพลงเนาะ <laughs> ในตอนที่พระเอกของเราสู้ อยู่นะคะก็มีอย่างตอนที่เท่าไหร่ประมาณ 4-5 อะไรเงี้ยก็มีเสียงเพลงของหนิงเกอของพวกเราขึ้นมาด้วยนะอุ้ยเสียงคุ้นเคยเลยค่ะอ่ะกลับมาที่ฉากจูบกันต่อนะคะจูบที่ลึกซึ้งนี้นะคะกับประกอบกับดนตรีประกอบอันเล้าใจก็สร้างบรรยากาศอันทรงพลังนะคะก็ทำให้ผู้ชมก็อุทานว่าโอ้ยหวานจังหวานซึ้งสุดๆเลยนะคะความรักของพวกเขามันน่าจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะนางเอกของพวกเราก็งงเลยนะคะก็คือหลังจากที่พระเอกมาแบบเอาริมฝีปากมายังไงดีเขาเรียกว่าจูบเหรอเอามาจูบหลังจากพระเอกมาจูบนางเอกของพวกเราก็ถีบพระเอกออกไป <laughs> ถีบจริงนะไอ้ฉากนี้ถีบจริงนะในตอนที่2ในตอนที่2ค่ะจูบระหว่างนะคะทั้งสองคนนี้เนี่ยทั้ง6ตอนที่แอดหวานได้ดูเนี่ยคือมันก็ไม่ใช่แค่การจูบธรรมดาธรรมดาแต่ว่าแต่ละการจูบนั้นมันมีเรื่องราวแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะการจูบแบบฝืนใจนั้นเกิดจากความรู้สึกขอบคุณของจินอันที่กระทำต่อการช่วยชีวิตของหลี่ซวงนางก็เลยเขาก็เลยเข้าไปจุ๊บนางเอกของพวกเราในขณะเดียวกันก็หลงไหลในความกล้าหาญแล้วก็ความเมตตาของนางค่ะเขาก็อดไม่ได้ที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกของเขาออกมานะคะอย่างไรก็ตามไอ้การจูบแบบกัดคอต่อมาเนี่ยมันก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งแห่งความเป็นความตายนะคะเพราะว่าจินอันนั้นรับดาบแทนหลี่ซวงชุกเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เขาโดนแทงลึกเข้าไปแล้วเขาก็กำลังจะแบบคือถ้าไม่ได้หลกไม่ได้หยกหลิงหลงเขาคงจะตายไปแล้วนะคะแต่ว่าพอดีเขามีหยกดังนั้นเขาก็เลยต้องรักษาตัวเองด้วยการใช้เลือดของนางเอกซึ่งเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้ที่เชื่อมสัมพันธ์ใช้คำว่าอะไรที่เชื่อมสัมพันธ์กันด้วยเลือดในตอนแรกเอาไว้อะไรเงี้ยนะคะกลายเป็นซีรีส์แนวแวมไพร์ไปแล้วนะคะอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปหาในเวอร์ชันนิยายนะไม่มีนะคะเพื่อนๆอีฉากนี้เขียนขึ้นมาใหม่ๆในเหตุผลแบบนี้นะคะนี่ความรักนะคะที่มันมีความนางเอกก็เห็นใจพระเอกด้วยน่าจะเกิดเป็นความรักแล้วล่ะเพราะว่ามันจะมีผู้ชายคนไหนล่ะจะมาแบบ รับอาวุธแทนนางมายอมตายแทนนางได้ขนาดนี้นะคะแล้วก็การที่ก่อนจะถึงฉากรับดาบแทนเนี่ยก็คือมันมีฉากอื่นๆแม้กระทั่งฉากอะไรนะกันธนูให้กันอะไรเงี้ยคือพระเอกของพวกเราใช้ชีวิตของเขาแบบไม่กลัวตายเลยเพื่อจะปกป้องนางเอกของพวกเราเพราะฉะนั้นนางเอกของพวกเราก็ใจอ่อนนะคะเฮ้ยเราจะไปหาผู้ชายที่ไหนแบบนี้ได้นะคะก็เลยทำให้เกิดเป็นความรักขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้วก็ทั้งคู่เองก็สัมผัสได้ถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างพวกเขานะคะการแสดงนะคะของนักแสดงนำทั้งคู่เนี่ยทั้งซ่งอี้แล้วก็เฉิงเหลยเองก็แบบยอดเยี่ยมคงจะเป็นผลงานต้องชื่นชมคุณผู้กำกับนะคะสองท่านที่ดูแลอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วดวงตาของทั้งคู่ก็เรียกได้ว่าถ่ายทอดได้อย่างดีนะคะอย่างคุณซ่งอี้นี่ในบทหลี่ซวงก็ถ่ายทอดทั้งความมุ่งมั่นของความเป็นแม่ทัพหญิงแล้วก็ความอ่อนโยนมีความขี้อายด้วยของความเป็นเด็กสาวนะคะเพราะว่าแม่ทัพหญิงก็ยังคงเป็นผู้หญิงอยู่นะเพื่อนๆส่วนจินอันนะคะที่ รับบทโดยคุณเฉิงเหลยนี่ก็จากเด็กไร้เดียงสาในตอนแรกนะคะเดี๋ยวก็นั่นแหละก็มาเป็นผู้ชายแล้วบ้างในตอนนี้แล้วก็ต่อจากนั้นก็เดี๋ยวจะเป็นผู้ที่นึกความทรงจำกลับมาได้นะคะก็เป็นท่านอ๋องเป็นองค์ชายผู้เปี่ยม ด้วยความโหดนะคะก็รักแคว้นเหยาของเขาแต่ว่าอย่างไรก็ตามในตอนนี้เขาเป็นจินอันที่มีดวงตาแล้วก็ดวงใจรักนางเอกของพวกเราซึ่งก็เปลี่ยนไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งนะคะในทุกแววตาแล้วก็กิริยาท่าทางกันเลยทีเดียวค่ะเคมีนะคะของซ่งอี้แล้วก็เฉิงเหลยนั้นเรียกได้ว่าแข็งแกร่งอย่างปฏิเสธไม่ได้นะคะโอ้โหนี่ถ้าไม่ได้ on air เนาะต่อจากโจเย่ <laughs> โจเย่กับเฉิงเหลยนะคะทุกคนคงจะอินได้มากกว่านี้นะแอดวานคิดว่าแต่พอดีมันต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านก็ยังรู้สึกว่าอ้าวอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอนี่เราต้องเปลี่ยนเรือใช่ไหมนะคะไปเรื่อยๆเหมือนค่ะจิ้นไปเรื่อยๆจิ้นไปทุกเรื่องค่ะมีเรือทุกเรื่องนะคะไม่ต้องกังวลอย่าไปหมกมุ่นนอกละครไม่ดีหมกมุ่นอยู่ในละครนี่แหละค่ะก็เรียกได้ว่ามีบทบาทแล้วก็เคมีที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ซาบซึ้งตรึงใจนะคะก็ดึงดูดผู้ชมชอบนะคะแนวนี้นะคะแต่อะไรก็ตามที่จีนนะคะแม่จีนเขาไม่เคยดูสบายๆเหมือนพวกเราแม่จีนเขาดูแล้วเขาก็ไปถกเถียงกันบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะเขาบอกว่าบางคนรู้สึกว่าการจูบนั้นมันรุนแรงเกินไปแล้วก็แม้แต่ไม่สอดคล้องกับสุนทรียศาสตร์ดั้งเดิมในนิยายต้นฉบับอย่างไรก็ตามเนี่ยยังมีอีกหลายคนที่สนับสนุนเพราะเชื่อว่านี่คือแก่นแท้ของความรักความโรแมนติกนะคะในโลกของความรักบางครั้งความกล้าหาญแล้วก็ความตรงไปตรงมาก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นเดียวกับที่จินอันแสดงออกถึงความรักที่มีต่อหลี่ซวงแล้วก็เปิดมุมมองใหม่ให้กับความรักอีกด้านหนึ่งนะคะ ในท้ายที่สุดแล้วนะคะ ในตอนนี้เองเนี่ยสำหรับเรื่องปิศาจราตรีก็ดึงดูดผู้ชมเนาะด้วยพล็อตเรื่องที่น่าติดตามนะคะ การแสดงที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มีฉากจูบเสิร์ฟหวานๆฉากกอดโอ้ยแต่แล้วนะคะ หวานแหววเย้ายวนใจค่ะ ไม่เพียงแต่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักและก็การเติบโตของพวกเขาทั้งคู่เท่านั้น แต่ยังทำให้เราได้สัมผัสกับพลังและก็ความงดงามของความรักอีกด้วยนะคะ ดังนั้นก็เวลานั่งดูละครก็อาจจะแบบค้นพบความสุขเล็กๆน้อยๆในความรักจากละครเรื่องปิศาจราตรีนี้ก็ได้นะคะ บอกได้เลยนะคะ เขาเสิร์ฟเราจนมีความรู้สึกว่าหวานเลี่ยนกันเลยทีเดียวค่ะ มีท่านใดรู้สึกเหมือนแอดหวานบ้างหรือว่าแอดหวานเวอร์ไปนะคะ หรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของจีน ก็สามารถที่จะมาพูดคุยได้นะคะ ที่จีนเขาบอกว่าเรื่องนี้จูบกันรุนแรงเกินไป แล้วก็ไม่สอดคล้องกับสุนทรียศาสตร์ดั้งเดิมในนิยายต้นฉบับนะคะ เพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ